สวัสดีค่ะผมคุณ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของจับคู่ฮอตบิวกิ้นพีพีมาย้อนวันวานครั้งแรกของหนูแล้วก็กับภารกิจพิเศษนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นรายการของ Mint Talk นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาสรุปของ BKPPPsummersonic นั่นเองค่ะ คนคะคือสำหรับมินเนี่ยก็กุ้งอ่ะไม่ได้ดูเลยค่ะทุกคนแค่แบบว่าดูแบบว่าเล็กๆน้อยๆของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแต่มันแบบสิบเอ็ดวันแล้วอะไรเงี้ยนะเพราะว่าดิฉันไม่ว่างเลยอะไรอย่างงี้ก็เออวันนี้มาดูย้อนหลังกันแบบนานมากที่สุดนะคะทุกที่จะมาแบบเร็วใช่ไหมวันนี้มาแบบว่าย้อนหลังนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วแล้ววันนี้ก็จะมาสรุปของ BKPPPsummersonic นั่นเองนะคะทุกคน เออแบบมันมีความปลื้มใจแล้วก็ดีใจกับน้องๆมากเลยนะเพราะว่าไปถึงประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคนดีใจมากนะคะอย่างแรกนะคะก็มาดูก่อนดีกว่าเนาะของ Mint Talk นะทุกคนค่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ดูเป็นเวลาสิบกว่าวันแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วจะมาทำ reaction ด้วยนะแต่คือไม่ว่างเลยนะทุกคนช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงปิดงบที่กุ้งก็คือจะต้องทำการปิดงบนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าเอ๊ะกุ้งทำอะไรนะคะกุ้งเป็นนักบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องปิดงบไงทุกคนเออไม่เหมาะกับ character ไหมอืมนะคะโอเคค่ะมาดูกันดีกว่าเนาะก็คือประมาณเก้านาทีนะคะวันนี้ก็คือคิดถึงทุกคนมากนะคะก็มาทำ reaction อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะไม่ได้ทำนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออหนึ่งสองสามไป
งานแรกในวงการที่ทำด้วยกันเหรอ โฆษณาไม่บอกแบรนด์เป็นน้ำอัดลม
อ๋อ
โฆษณาโฆษณา
<laughs> อะไรที่มันเป็นอะไรนะของมิลินดาหรือเปล่าที่แบบพีพีอยู่สีม่วงกับบิวกินเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าจำไม่ได้ต้องหาทุกคนเออ
ของเธอน่าจะเป็นน้ำหอม
ของผมเป็นน้ำหอมใช่
ใช่เราน่าจะเป็น เสื้อ
ทำไมเราต้องมาจับเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแกงงปะเออทำไมเราต้องจำ
ภาพยนตร์เรื่องแรก
จำไม่ได้จำไม่ได้ ใครจะไปจำได้
อืม ก็คือแบบ มันมีมวลนะคะ
สวัสดีครับพี่พีนะครับ
สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับ Mint Magazine นะครับผมครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งอื่นนะครับมากับคอลัมน์ Mint Talk นะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าสัมภาษณ์ธรรมดานะครับผมเรามี mission ให้ทำด้วยกับเกมที่ชื่อว่า
ครั้งแรกของหนูครับ
<laughs> ครั้งแรกของหนูใครเป็นคนตั้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่พีเป็นคนตั้งหรือเปล่าทุกคนอะไรอย่างงี้นะก็อันนี้จะเป็นปกของเอ่อ พี่พีพีกับพี่กันอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็บิวกิ้นพีพีก็คืออยู่ใน Mint Talk นั่นเองเนาะ
มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือในช่วงระหว่างที่แต่ละคนตอบคำถามเนี่ยเราก็จะมีภารกิจที่ซ้อนภารกิจอีกทีหนึ่งก็คือเกมวาดรูป
อืม
แต่ว่าเป็นรูปอะไร
เป็นรูปสัตว์เลี้ยงในจินตนาการ ช่วงที่คนหนึงตอบอีกคนนึงก็จะวาดพอคนนึงตอบสลับอ่ะก็จะสลับแล้วก็วาดต่อรูปเดิมก็คือเหมือนเอา
เป็นสัตว์จินตนาการ
อื
จินตนาการมาผสมกันอ่า
ม
แล้วมาดูกันนะครับ
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
คำถามข้อแรก
ไม่ดูเลยนะจริง
สัตว์เลี้ยงตัวแรก
สัตว์เลี้ยงตัวแรกเหรอครับ ที่เราซื้อเองใช่ไหมปลากัดครับ
ได้มายังไง
ซื้อมาครับ
<laughs>
จะเลี้ยงปลากัด
เพราะเราเรารู้สึกว่าเราเราอยากมีเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าปลากัดเป็นอะไรที่เราพอจะดูแลได้อะไรเงี้ยตู้ปลาของน้องก็ไม่ได้ต้องทำแทงอะไรเงี้ยน้องก็เหมือนกับว่าสามารถพุบขึ้นมาเหมือนอวกาศเข้าไปได้เองอะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงตัวแรกก็คือปลากัดครับ
อ๋อ โอ้ฉีกมากเพราะว่าเหมือนทางปาบิวกิ้นเนี่ยเขาไม่ให้เลี้ยงหมาเนาะก็เลยก็ไปทางปลากัดอะไรอย่างนี้นะคะเออเลิศ
ไม่ได้ตั้งครับ
เราดูแลน้องยังไงบ้าง
<laughs>
เปลี่ยนน้ำทุกสามวันแล้วก็ให้อาหารวันละหนึ่งเม็ดเล็กๆครับ
เปลี่ยนน้ำทุกสามวันนะคะโห
พี่นะครับสัตว์เลี้ยงตัวแรกของพี่ก็จะเป็นน้องหมาเนี่ยแหละครับผมโตมากับน้องหมาตลอดครับบ้านก็จะเลี้ยงหมามาเรื่อยๆเลยครับผมปกติคุณแม่จะซื้อทุกๆแบบวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแต่พอปีหลังๆเนี่ยมันเริ่มล้นละก็เลยเลี้ยง
น้องหมา เออ <laughs>
น้องหมาพันธุ์อะไร
ตัวแรกเหรอครับตัวแรกของพีน่าจะเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลเป็นพุดเดิ้ล toy ครับ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเจ๋งอะไรสักอย่างนี่แหละครับมันนานมากๆแล้วตั้งแต่พี่เด็กๆเลยคือน้องหมาตัวแรกของพี่ก็คือแบบเหมือนคุณแม่เขาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กมากๆเลยครับตอนนั้นยังจำไม่ได้เลย
อืม โอ้ ตั้งใจนะคะ <laughs> ค่อนข้างคาดหวังกับการที่บิวกินวาดรูปมากๆนะคะ หัวเราะแบบนี้มีแผนอะไรแน่นอนแกเออ
สอบตกครั้งแรก
น่าจะประมาณประถมครับประมาณป
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบบิวกินจะสอบตก
ปสี่น่าจะเป็นวิชาภาษาไทยมั้งครับตอนนั้น
จำความรู้สึกได้ไหมตอนเด็ก
ก็ก็ก็รู้สึกตอนนั้นมันก็คงเป็นเรื่องใหญ่ของเรามั้งอะไรเงี้ยครับก็ก็คงเสียใจแต่ว่าหมายถึงว่าพอเรามองย้อนไปก็รู้สึกว่าเออน่าตลกดี
เราไม่ถนัดภาษาไทยหรือว่ายังไงทำไมตอนนั้นถึงแบบตกภาษาไทย
อืม
มันภาษาไทยช่วงช่วงนั้นที่ตกมันจะเป็นพวกวรรณคดีอะไรพวกเนี้ยเราไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งตอนนั้นพอพอดูแบบเรื่องลงเรื่องราวอะไรเงี้ยเราเราก็จำไม่ค่อยได้พอมีชื่อตัวเรามันเหมือนเราเราเรียนเราเรียนแบบ
อ่า
นะครับใช่
อืม พี่ก็ตกภาษาไทยลูก
สอบตกครั้งแรกเหรอครับผมตอนม หก ครับไม่เคยสอบตกเลยแต่ว่าตอนม หก เนี่ยเพิ่งกลับมาจากเรียน exchange ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเกเรบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบเออสอบตกครั้งแรกก็ตอนม
อืม อืม
หก เลยครับ
โอ้ เกือบ final
ศิลปินที่เราเป็นติ่งคนแรก
ศิลปินที่เราเป็นติ่งคนแรกนะอืม น่าจะเป็นพี่เบิร์ดมาครับอ๋อจำได้ตอนเด็กทุกคืนจะต้องฟังเพลงของพี่ฟุกไอน้ำอะ
อ๋อ
น้องรักคนมีเจ้าของแอบบอกแอบเดี๋ยวเกิน
<laughs> อุ๊ยเอาจริงคือแบบคล้ายๆพี่ฟุกไอ้น้ำเหมือนกันนะบิวกินเนี่ยเออ <laughs> เออเพลงดังมากเลยนะตอนนั้นเนาะ
น่าจะเป็นพี่เบิร์ดมาครับอ๋อจำได้ตอนเด็กทุกคืนจะต้องฟังเพลงของพี่ฟุกไอน้ำอะน้องคนมีเจ้าของแอบบอกแอบเดี๋ยวเกินเจ็ดวิครับ
เออ พี่เบิร์ดด้วยแหละ เออ
ฟังทุกคืนต้องแบบใส่ซีดีฟังทุกคืนก่อนนอนครับ
อืม
ศิลปินคนแรกที่ชอบเหรอครับตอนเด็กๆชอบเออ
เท้าเอลวิน
One Direction เพราะว่าแบบว่าดูเขาตั้งแต่ประกวดเนี่ยครับแล้วพอดูเขาประกวดอะไรกันเรารู้สึกว่าแบบเออเขามีความสามารถจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าแบบเราเราอินไปกับการแข่งขันของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับศิลปินวงแรกเลยที่ชอบก็คือแบบ
อ๋อ
One Direction ครับ
โอ้โหสากลเลยอะ
ใน The Harry Styles
<laughs> สุด
เพลงแรกที่หัดร้องแบบจริงจัง
น่าจะเป็นเพลงเธอยังของโปเตโต้ครับ
ๆอ่า
ทำไมถึงเลือกเพลงร้องเพลงนี้
เพราะว่าในซีดีคาราโอเกะมีเพลงนี้ที่เราว่าเราชอบเลยแล้วก็ครูสอนร้องเพลงเป็นคนเลือกให้ครับ
อ่า อ่า
เราคิดว่าตอนนั้น skill การร้องตอนนั้นกับตอนนี้เราแบบพัฒนายังไงบ้าง
advance แล้วลูกเอ้ย
ก็ก็หลายอย่างนะหมายความว่าผมว่าพอเราเรียนมากขึ้นแล้วก็ skill มากขึ้นแล้วก็รวมถึงประสบการณ์จริงด้วยเรามีโอกาสได้ไปร้องที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แป๊บนึงนะทุกคนก็คือว่า <laughs> ความขาวของพี่พีมันดึงโฟกัสตากุ้งมากเลยค่ะ <laughs> อะไรมันจะขาวขนาดนั้นก่อน
ห้าหารเก้าหนึ่งครับผมเพลงแรกที่ฝึกใช่ไหมครับที่จริงไม่เคยร้องเพลงมาก่อนเลยเพลงแรกที่ฝึกจริงจังน่าจะเป็นแบบ Hidden Track ที่ไปร้องในไลน์งาน
ฟ้า
ไลน์ทีวีอะครับเป็นเพลงแรกที่พี่ได้ฝึกเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยร้องเพลงเลยครับผม
อุ๊ย เออพอมากกุ้งคือกุ้งโดนตกแบบจริงๆจังๆก็ Hidden Track เหมือนกันนะคะทุกคนมันก็อาจจะเป็น <laughs> คือตอนนี้พีพีแบบว่าขึ้นมาแล้วก็แบบมนต์สะกดอะค่ะแล้วผมดำก็คือกุ้งชอบพี่พีผมดำที่สุดค่ะทุกคน
รู้สึกตอนที่
มาก
ตื่นเต้นมากครับที่จริงวันนั้นก็คือตื่นเต้นกันมากๆเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเวทีไหนเลยแล้วพอเวทีแรกของเราก็คือแบบพารากอนฮอลล์เลยเรารู้สึกว่าเออเราประหม่านิดนึงอะไรเงี้ยครับผมวันนั้นก็ตื่นเต้นมากครับ
อืมอืม
รู้สึกยังไงกับ
เก่งมากวันนั้น
ก็โอเคนะครับผมก็รู้สึกว่าเราเราเราทำเต็มที่ที่สุดในณเวลานั้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมเป็นอะไรที่เราก็ประทับใจในตัวเองเหมือนกันครับ
อันนี้ให้ช่วยกันตอบได้ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ไปดูด้วยกันในโรง
ภาพยนตร์เรื่องแรก
ว้าย
จำไม่ได้จำไม่ได้ใครจะไปจำได้
เอ้ย
ภาพยนตร์เรื่องแรกเหรอ
แฟนเดย์ได้ไปดูกันตอนนั้นตอนรอบสื่อ
พี่มิวนิษฐาเล่นใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นไปดูด้วยกันปะ
น่ะ ใช่เราไปดูด้วยกัน
ที่รอบรอบสื่อที่พารากอนเนี่ย
ใช่ครับผมก็จะเป็นเรื่องแฟนเดย์ครับ
รู้จักกันตอนนั้นนะหมายความว่าเพิ่งมาเจอกันช่วงแรก
เพิ่งมาเจอกันช่วงนั้น
อืม
ผลงานแรกในวงการที่ทำด้วยกันเหรอโฆษณาไม่บอกแบรนด์เป็นน้ำอัดลม
โฆษณาโฆษณาหนึ่งเนาะ
ใช่เป็นโฆษณาเป็นโฆษณาที่ทำด้วยกัน
เออเออ
ทำงานในฐานะแบบว่าเพื่อนร่วมงานกันครั้งแรก
ก็ดีนะหมายถึงว่าเราเรารู้สึกว่าเขาเขาเป็นคนแบบดูแลคนรอบตัวมากๆแล้วก็คุยกันตลอดปรึกษาตลอดเลยวันนั้นเราก็แบบเหมือนตัวติดกันแล้วก็วันนั้นก็มีมีมีคนอื่นในนาดาวที่เหมือนว่าไปเล่นโฆษณาตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานด้วยกันแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบเจอกันบ้างเวิร์กช็อปเจอกันบ้างเรียน
อืม
acting ด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้านับเป็นงานงานนั้นเป็นงานแรกเนาะที่เราทำด้วยกันครับ
อืมเขาบอกว่าเหมือนเป็นงานเนี้ยเป็นการที่เจอกันครั้งแรกแล้วก็เป็นเหมือนคอนเสิร์ตที่แรกที่ไปเจอด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากุ้งจำไม่ได้ทุกคนคือแบบเหมือนจะเป็นที่แรกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ที่ น้องไปคอนเสิร์ตอะนะคะ บี เค พี พี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ย moment น่ะ โอ๊ยตายแล้วทำไมเขาต้องจำรายละเอียดของกันและกันขนาดนี้ค่ะ
ของขวัญที่ซื้อให้กันชิ้นแรก
ของเธอน่าจะเป็นน้ำหอม
ของผมเป็นน้ำหอมใช่
ใช่น้องน่าจะเป็น เสื้อหรือกระเป๋าตังค์
อืมเสื้อ
เสื้อครับผมของพี่น่าจะเป็นเสื้อ
เราควรซื้อให้กันอย่างไร
ก็อยากให้ครับ
บ้า บ้า
เป็น เสื้อหรือกระเป๋าตังค์
อืมเสื้อ
เสื้อครับผมของพี่น่าจะเป็นเสื้อ
อื ม
เราควรซื้อให้กันอย่างไร
เอากันไหนเหรอพี่กิน <laughs> มันดุดขำนะคะ มันเก็บทรงไม่อยู่
ก็อยากให้ครับอยากให้
เฮ้ ย บ้าเพื่อนเขาซื้อให้เพราะอยากให้เหรอวะ
ที่จริงก็ไม่ได้เอาการอะไรเนาะแค่แค่แค่รู้สึกว่าเออเราเราก็เราแลกของกันตลอดเราซื้อของให้กันตลอดครับ
My God เราซื้อให้กันตลอดแหละว่าไป เพื่อนแบบนี้มีที่ไหนอีกคะมีตรงไหนเอก อยากจะคบแบบนี้จังเลยค่ะ ซื้อให้อย่างเงี้ยค่ะ ซื้อให้ตลอด ซื้อให้ตอนอยากให้อะไรอย่างเงี้ยแก บ้า
แต่ตอนนี้ก็อยากแลกหลายอย่างครับอยากเอารถไปแลกรถนะครับ
อ๋อ Aston Martin แก Aston Martin พี่แหละพี่พี่ขับแบบหล่อมากทุกคนค่ะ มันหล่อมากค่ะ มันดีนะคะ คนเห็นแล้วใช่ไหมคะตรงสนามบินสุดๆเลยเนาะที่สุดค่ะ
นาฬิกาอะไรเงี้ยแต่แบบอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ย
เราเล่นเราเล่นนะครับ
แลกกัน my friend
อ่า
แลกเหรอครับ ก็ไม่ไม่แลกอะไรเนอะเราก็ให้กันอยู่แล้วมา
เอาไปเลย
เออที่จริงที่จริงแบบมีมีอะไรไม่ว่าจะแบบวันเกิดวันรับปริญญาอะไรเงี้ยเราก็ให้ของกันอยู่แล้วครับผม
ครับ
ว่าเวลาแบบเราเลือกของขวัญให้
คือมันเป็นแบบกันและกันอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือคนคนเดียวกันอยู่แล้ว ใช้ของร่วมกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เรามองจากอะไร
ก็เลือกจากเอ่อช่วงนั้นเขาอินกับอะไรเขาบ่นอะไรบ่อยๆว่าเออเขาอยากได้นู้นอยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบฟังมาพอเดาได้ว่าเอออะไรดีที่เราจะแบบซื้อให้เขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าแบบ
โอ้ยอยากได้ลิฟต์ติดบ้านเนี่ยช่วงนี้ขี้เกียจเดินบันไดเนี่ยซื้อลิฟต์ติดบ้านมันจะมีคนซื้อให้ก็ดี
อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้นะแต่จะทุบไหมล่ะเธอจะทุบกำแพงบ้านไหมล่ะ
ใส่เปย์ค่ะ ก็คือแบบลูกรวยมากๆเลยนะคะ <laughs> ใส่เปย์นะคะทุกคนโอ้โห พี พี แฮชแท็ก พี พี สายเปย์ค่ะโอ้โห มีบ้านให้บ้าน มีรถให้รถ ตอนนี้เขาอยากมีลิฟต์ให้ลิฟต์เขาแล้วค่ะ เลิศนะคะ ต้องอุดหนุนลูกแล้วเพื่อไปซื้อลิฟต์ให้น้องบิวกินนะคะ ได้ขึ้นลิฟต์ขึ้นบ้านไหมคะ ว้าไป
เดาได้ว่าเอออะไรดีที่เราจะแบบซื้อให้เขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าแบบ
โอ้ยอยากได้ลิฟต์ติดบ้านเนี่ยช่วงนี้ขี้เกียจเดินบันไดเนี่ยซื้อลิฟต์ติดบ้านมันจะมีคนซื้อให้ก็ดี
อะไรอย่างเงี้ ย เออ ได้นะแต่จะทุบไหมล่ะเธอจะทุบกำแพงบ้านไหมล่ะ
เออเอาเดเอาเด อย่าทานะ อย่าทานะ เฮ้ยพี่มีคนจริงอะแก สายเปย์นะสายเปย์ที่สุดนะซื้อลิปนะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วตายแล้วคลั่งรักไม่ไหวเลยนะคะทุกคนตายแล้ว
เอาดิซื้อซื้อให้เลย
แต่เดินก็ดีนะออกกำลังกายด้วย
เออเห็นไหมล่ะอ่ะเธอตอบ
ก็จริงๆคล้ายๆกันแหละครับหมายถึงว่าเรามองว่าตัวตนของเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงแล้วก็เขาเหมาะกับอะไรอะไรเงี้ยแล้วเรามองสิ่งที่เราก็อยากจะให้เขาด้วยอะไรเงี้ยมั้งผสมผสมกันผมว่าจริงๆแล้วมันแค่ความรู้สึกว่าเราอยากจะให้แค่นั้นเอง
โอ้ย คลั่งรักเวอร์ค่ะคลั่งรักที่หนึ่งเลยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อนตรงไหนจ๊ะเพื่อนตรงไหน
มีของอะไรที่ประทับใจ
โอ้ย
จริงๆผมประทับใจหมดนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราให้ของมันจะมีเหตุผลของการให้อยู่ว่าเอ๊ะช่วงนี้ให้จริงๆให้หมดนะแชมพูแชมพูยังเคยให้เลยเราเรารู้สึกว่าทุกๆอ้ย่างมันมีเหตุผลหรือว่ามีเรื่องราวที่อยู่หลังของชิ้นนั้นอยู่ทุกอันอะไรเงี้ยครับ
ต่อไปลิฟต์แล้วมึง โอ ย ดูแลยันปลายผมนะคะ
ที่จริงรู้สึกคล้ายๆกันครับเพราะว่า เคี้ยวทำไม
อะไรอ่ะก็ฉันใส่สีเหลือง
เคี้ยว เคี้ยว
อุ้ยเสียงที่แปดร้อยแกเสียงเล็กๆน้อยๆ
ราวที่อยู่หลังของชิ้นนั้นอยู่ทุกอันอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงรู้สึกคล้ายๆกันครับเพราะว่า เคี้ยวทำไม
อะไรอ่ะก็
เคี้ยว
อุ้ย
ฉัน
บิวกินอ้อนแล้วมันน่ารักนะ
ใส่สีเหลือง
เคี้ยว ครับผมก็ที่จริงรู้สึกกันเหมือนกันคือคือที่จริงเราเราไม่ได้หมายว่าที่จริง้
โอ
เราประทับใจของชิ้นไหนเพราะว่าของชิ้นนั้นแพงหรือของชิ้นนั้นถูกหรือว่าเรา
ย โอ้ย เหมือนเด็กเล็กอะ
อยากได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเรามองเป็นว่าเออความรู้สึกตรงนั้นมากกว่ามันให้มาแล้วเราเรามองกับของชิ้นนั้นกลับไปแล้วเราเห็นภาพที่เราให้กันและกันแล้วก็เห็นภาพความรู้สึกที่มันเกิดณตอนนั้นด้วยครับ
มันต้องสำคัญขนาดไหนคะ มันถึงจะจำภาพอะไรอย่างนี้เนาะ
หมดเวลาแล้ว ดูสัตว์ในจินตนาการก่อน
เออมันเป็นผลงานนะคะสัตว์เลี้ยงในจินตนาการนะคะมันค่อนข้างจะเป็นหมูหรือเป็น ปีกของนกหรือมันจะเป็น หมูป่าหรือยังไงหรือมันจะเป็นอะไร
ช่วย present สัตว์ในจินตนาการของทั้งสองคน
มันเป็นยังไง
แล้วก็คือหนูว่าตอนแรกเป็นเสือแล้วเขาก็เติมจมูกหมูเข้ามาแล้วคราวนี้พอพอหนูเติมตัวปุ๊บเขาเติมหางเป็นตัวหนูก็เลยอ่ะมีเก้าหางไปเลย
มีมงกุฎ
ก็เป็น
<laughs>
แล้วก็ฟันหลอนะเป็นสัตว์ฟันหลอ
หมูบิน
อันนี้จะเป็นปีศาจหมู
<laughs> ปีศาจหมูแต่หูเป็นกระต่ายเลย
อืมแต่มีหูเป็นกระต่าย
เป็นหลายอย่าง
อืม
เออ present ดิ
ก็ดีนะครับผมรู้สึกว่า
แล้วนี่หนูใส่กระโปรงเขาด้วยนะตอนแรกหนูระบายสีชมพูตรงนี้
อืมนี่ตอนแรกเขาเขาเอาของผมออกหลายอย่างนะผมว่าขนที่ออกมาจากหูเขาก็ถมไปขนจมูกเนี่ยผมก็เพิ่งเติมฟันหลอนี่ตอนแรกผมทำเป็นฟันเหลืองเขาก็เปลี่ยนเป็นเป็นเขี้ยวสีดำ
แต่ว่าอยากเติมอันนี้นิดนึงอ่ะ
นี่ตาแดงนี่ผมวาด
โอ้ย
แบบกระโปรงเป็นสีอย่างเงี้ย
เพราะช่วงช่วงนี้แบบฝุ่นมันเยอะ อืม
ใช่ไหม
เป็นภูมิแพ้
นี่ผมก็วาดเขาเขาแพะ
โอ้ย
ให้มันหน่อย
อ่าเสร็จแล้ว
เป็น character นิดหนึ่ง
อุ้ยเขามีความนั่งแบบเหมือนกันด้วยเนาะ
หวานเจี๊ยบ
ให้พี่พีตั้งดีกว่าให้พี่พีตั้งชื่อ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ตัวนี้ต้องชื่อว่าจีจี
จีจี้อ่ะทำไม
จีจี
จีจี้
ทำไมต้องชื่อจีจี้เพราะอะไร
จีจี้
เพราะมันดูแบบว่าเป็นคนหวานหวานแต่ว่าแอบแซ่บก็เลยชื่อจีจี้
อ่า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 
เอาไปดูแล้วตั้งชื่ออะไร
จีจี้
เชอรี่เชอรี่
เชอรี่
เพราะอะไร
มันแบบหวานหวานแบบแซ่บ
เชื่อฟัง
เออชื่อเชอรี่
อืม โอ้พอใจแล้วพอใจแล้วครับ
ประมูลได้เราลง
จริตเหมือนกัน เออ
ครับผมยังไงฝากพวกเราสองคนนะครับกับ Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Talk นะครับผม volume ที่
สิบเอ็ดครับผม
สุด
ครับยังไงฝากพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
บาย
น่ารัก
จีจี้อยู่ไหนนะ
จีจี
จีจี้
sorry เอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยมวลแห่งความรักค่ะทุกคน ไม่ได้ดูมาสิบเอ็ดวันแล้วค่ะเชื่อได้ไหมจริงๆนะทุกคนคือไม่ได้ดูมาสิบเอ็ดวันแล้ว <laughs> งานเยอะจัดๆเลยนะคะประหลัดก็บอกมันสนุกมากเลยนะคะของ Mint Talk ค่ะ มันค่อนข้างมีมวลนะคะเออก็แบบถามครั้งแรกของกันและกันอะไรยังไงถามว่าแบบดูหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยงงนะเออแล้วก็ของที่ให้กันชิ้นแรกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยให้โอกาสไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกว่ามันแบบแปลกๆไหมเพื่อนให้กันอย่างนี้เหรอ <laughs> จีจี้นะจีจี้ว่าจีจี้ว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วนะจีจี้ว่าแบบมันไม่ใช่เพื่อน <laughs> ทุกคนสนุกมากเลยนะคะก็คือแบบมีความจริตคล้ายกันแล้วนะคะทุกวันนี้ก็คือแบบนั่งนั่งก็มีความสิงกันเราก็แบบจริตจักการเดี๋ยวนี้บิวกินค่อนข้างมีเหมือนพีพีแล้วนะคะตอนนี้ก็คือแยกไม่ออกแล้วคิดว่าฝาแฝดนะเออเลิศไม่ไหวนะทุกคนเออแล้วก็ดีใจอยากให้มีงานคู่กันอีกนะเพราะว่าแบบทางนี้ก็คือเหงาแล้วก็คือเหงามากๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีใจมากที่แบบได้ดูน้องสองคนนะทุกคนแล้วก็เรามาอัปเดต BKPPPsummersonic กันนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมเลยนะคะ ก็เป็นวันพฤหัสนะคะทุกคนก็น้องเนี่ยก็ได้อัปเดตตารางงานว่าแบบน้องจะมีการเดินทางไป Summer Sonic สองพันยี่สิบสอง ที่โตเกียวที่ Japan เองนะคะ ก็ตอนสองทุ่มครึ่งเนาะทุกคนทุกคนเนี่ยก็ไปรอกันเยอะมากเลยนะ ทางกุ้งเนี่ยไม่ได้ไปรอเพราะว่าเอออีกวันนึงก็คือเป็นวันทำงานนะคือกลัวแบบว่าจะไม่ไหวนะคะเพราะช่วงนี้หักโหมงานมากเลยก็ ไม่ไหวก็เลยเดี๋ยวว่าจะไปรับแทนนะคะทุกคนวันนั้นก็คือจะลางานกันไปเลยนะ <laughs> ก็คือไม่ได้ไปส่งแต่ขอจะไปรับนะคะทุกคนเขาแบบคือตอนนั้นช่วงนั้นคือป่วยมากแล้วก็คืองานแบบมันหักโหมมากทุกคนก็เลยรู้สึกว่าถ้าตัวเองไปก็คือตุยแน่นอนอะไรอย่างงี้นะก็เดี๋ยวว่าจะไปรับแทนนะคะต้องทำงานลาแล้วนะคะต้องทำการลาแล้วนะก็คือกุ้งเห็นในสนามบินก็คือแบบในรูปนะคะก็คือคนเยอะมากแล้วน้องอ่ะก็ได้แบบว่าอัปโหลดคลิปมาด้วยทั้งสองช่องทางเลยนะพี่พีกีเอนเตอร์เทนเมนต์กับบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะก็น่ารักมากนะคะก็ได้อัปเดตว่าแบบมีคนอ่ะไปให้กำลังใจเยอะมากอะไรอย่างงี้นะแล้วน้องก็ น่ารักมากใส่ชุดที่มีความแบบว่าเหมือนกัน แต่พีพีก็มีความแบบซ่อนรูปนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ ก็เหมือนว่าน้องๆเนี่ยก็ได้ใส่เสื้อของ บี เค พี พี Collection นะคะ ก็คือว่าน้องเขาจะเขาน้องเขาทำขายมาสำหรับการที่ไปเอ่อคอนเสิร์ตของ บี เค พี พี Live in Tokyo Collection นะคะทุกคนก็แบบมีเสื้อมีกระเป๋ามีหมวกอะไรอย่างงี้นะคะ แบบมีความเก๋มากอะไรอย่างงี้นะ เสื้อนี่ก็มีประมาณ สาม สาม สีนะทุกคนสองสีทุกคนคะพูดผิดนะคะสองสีก็มีสีขาวสีเขียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนกระเป๋าก็มีสองสีเหมือนกันสีขาวกับสีดำแล้วก็หมวกก็มีสีเขียวกับสีดำนะคะ ก็ไปจับจ่ายกันได้นะคะ ก็อยู่ในแบบเคลนเคลนนะคะในเอ่อที่เขาทำขายกันนะคะเอเคลนเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มี Lazada ด้วยนะเออก็ นะคะตามนั้นนะคะทุกคนก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้อะไรอย่างนี้นะ ก็ราคาน่ารักเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะน้องก็ใส่มาในวันที่ สิบแปด ใส่กันเป็นคู่ แต่น้องพีพีก็คือใส่แบบว่ากักสวมทับเข้าไปไม่ได้โชว์อะไรอย่างนี้นะ คนไปเยอะมากแถมพีพีกับบิวกินก็เปลี่ยนสีผมด้วยนะคะทุกคนส่วนพีพีเนี่ยเป็นสีออกขาวๆบลอนๆนะทุกคนเท่มากทุกคนคะในวันนั้นก็คือเกตเกตตายไปหาไปเลยนะคะ ดีงามมากมีความแบบว่าลุคโตเกียว boy มากเลยนะคะ ส่วนบิวกินเนี่ยมีความแบบใส่หมวกใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบเออตอนแรกแบบน้องย้อมผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปน้องก็ย้อมผมค่ะ คือเป็นแบบสีเทาประกายหม่นๆนิดนึงนะ เก๋มากเลยเป็นความแบบโตเกียว boy ทั้งคู่เลยก็แบบดีงามมากแล้วเหมือนบิวกินตัดผมทรงใหม่ทำแบบเท่มากอะเหมือนแบบ undercut ตรงนี้แล้วก็เซ็ตผมให้มันหล่อมากในก่อนที่แบบว่าน้องไปแสดงที่ Summer Sonic นะคะเออตอนยังไม่เสร็จเราก็จะไม่รู้ว่าแบบน้องใส่หมวกอะไรอย่างงี้นะในวันที่ สิบแปด เนาะก็น้องก็ไปถึงวันที่ สิบเก้า ก็ไปเที่ยวต่างๆอะไรอย่างนี้นะ มีคนเห็นท่ามกลางสี่แยกด้วยอะไรอย่างงี้นะในญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ทุกคนก็โหกุ้งก็แบบติดตามทวิตเตอร์อยู่นะคะ ถึงไม่ได้มาอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบอิ่มเอมมาก และในวันที่ ยี่สิบ นะคะ ทางบิวกินและพีพีเนี่ย ก็ได้แสดงที่เวทีแปซิฟิกของ Summer Sonic นั่นเองค่ะ ก็เป็นโชว์แบบจัดเต็มนะคะ แบบว่าเวอร์กันไปเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง เก้า เพลงเลยนะทุกคนก็มีเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะคะ โคตรพิเศษนะคะ แปลไม่ออกห่มผ้า The Weeknd I Do It How You Like It ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ I ไม่โอนแล้วก็กีดกันนั่นเองค่ะ ทั้ง เก้า เพลงเนี่ยเป็นเพลงที่แบบประกอบซีรีส์แล้วก็เป็นเพลงเอ่อของน้องเองกันเลยนะคะแล้วก็แบบว่าได้คิดค้นแล้วก็ทำรีมิกซ์ใหม่นะคะทุกคนคะเป็นอะไรที่เลิศที่ปังมากนะคะ ถึงดิฉันเนี่ยจะไม่ได้ดูนะคะ ถึงแล้วก็ได้ดูแบบว่าผ่านๆในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโหมันปังมากเลยนะ คือทั้งบิวกินและพีพีเนี่ยก็คือเพลงแรกเป็นเพลงรู้งี้เป็นแฟนตั้งนานแล้ว จบด้วยกันอย่างนี้ค่ะตาลาตายม ทุกคนคือกุ้งไม่ได้แบบว่าดูของวาวาวนะคะ ย้อนหลังของวาวาวเนี่ยกุ้งก็แบบเสียใจมากเลย แต่ก็ได้ดูแบบว่าในทวิตเตอร์คนที่เขาไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ดีใจแบบกรี๊ดแตกไปเลยนะคะ ก็คือไปถึงหวานถึง Japan กันเลยนะคะเออไปหวานกันที่ Japan อะไรอย่างนี้นะ ก็ชุดพีพีไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือชุดพีพีชุดพีพีนะคะโอ้โห ว้าวไม่ไหวนะคะว้าวแบบแหวกลึกสุดริมทิ่มประตูอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็บิลกินเนี่ยก็มีความแบบว่าชุดผีเสื้อแบบแล้วมีความสีสันแฟนตาซีมากๆเลยคือตอนแรกแบบงงมากว่าสไตลิสต์เขาต้องการสื่ออะไรนะคะแต่ก็อ๋อ คือคือทางบิลกินพีพีเนี่ยเขามีแบบว่าคอนเซปต์คล้ายๆแบบว่าเด็กหนุ่มที่แบบว่าได้เจอกับนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบโอ้โอเคเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเอ่อทางเสื้อที่น้องทำขายเนี่ยก็จะมีความแบบว่าสอดคล้องกับน้องสองคนอะไรอย่างนี้นะก็พีพีก็เหมือนนางฟ้าคนหนึ่งแล้วก็เสื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บิวกิ้นก็มีความแบบตาเป็นประกายอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ค่อนข้างเข้าใจคอนเซปต์การสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยทั้งสองคนนะคะถึงแบบเออไม่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่แบบเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยนะแบบมามาขายเสื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีความสอดคล้องกันตรงนั้นก็คือแบบพอดูรูปย้อนหลังก็คือแบบพีพีก็คือว้าวมากนะคะขาวไม่ไหวนะคะขาวงงแล้วก็เนียนเนียน <laughs> นะคะทุกคนนี่งามมากกับเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหมือนเพลงน้องๆเนี่ยก็จะได้โชว์เพลงของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยส่วนแบบของบิวกิ้นก็จะไปเพลงเอ่อแปลไม่ออกนะคะกับเพลงเอ่อชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอนะคะเป็นเพลงใหม่เนาะแล้วก็ไอไม่โอที่แบบมีทุกเพลงเนี่ยก็จะมีความแบบรีมิกซ์ใหม่อะไรอย่างงี้นะก็ส่วนของพีพีนี่ก็จะมีเพลงห่มผ้า The Weeknd แล้วก็ I Do It How You Like It ทุกคนก็จะเห็นแล้วมันแบบแตกแตนแค่ไหนนะคะก็คือโห ดีงามมากนะคะแบบ <laughs> สะบัดหัวแล้วหนึ่งนะคะของเพลง I Do It How You Like It แล้วก็ The Weeknd ซึ่งซึ่งไปร้องที่ญี่ปุ่นนะคะคือปังมากเออของบิวกิ้นก็จะเป็นเพลงชอบตัวเองที่อยู่กับเธอไปร้องถึงญี่ปุ่นดีงามไม่ไหวเนาะเป็นเพลงใหม่แล้วก็เป็นเพลง live session ของทั้งสองคนที่แบบไปแตกแตนที่ญี่ปุ่นนะคะเออแล้วก็มีเพลงคู่ถึงสามเพลงก็คือรู้งี้เป็นแฟนตั้งนานแล้วโคตรพิเศษแล้วก็เพลงกีดกันนะคะเพลงกีดกันมีความพิเศษมากเลยที่ว่าคือน้องอะร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นกันท่อน verse สุดท้ายอะไรอย่างงี้เนาะก็เก๋มากเก๋ไม่ไหวนะคะกุ้งก็ได้ดูแอบดูคลิปไปแล้วก็เก่งมากอะ คือเก่งมากนะคะคือมีทั้งภาษาไทยภาษาจีนแล้วก็ตอนนี้มีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็คิดว่าจะ go inter เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษายุโรปสเปนอะไรก็ว่าไปนะคะก็เป็นหลายๆภาษาไปเลยนะคะก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะขอให้ลูกๆเนี่ยก็คือดังไกลถึงทั่วโลกนะคะทุกคนต้องรู้จักนะคะต้องคนต้องรู้จักแล้วนะคะ โอ้ยทุกคนมันดีใจมากเลยเนาะโอ้แบบมันภูมิใจมากตอนพอเห็นน้องแสดงเสร็จแล้วก็ได้ดูคลิปที่แบบน้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความปลื้มใจมากเลยว่าแบบโหคนที่เราแบบเฝ้ารอคอยเขามาตลอดแล้วก็ขอให้เขาได้ถึงจุดมุ่งหมายแล้วก็ไปถึง Summer Sonic ก็เป็นอะไรที่แบบสุดปังมากเลยนะทุกคนอืมไม่ใช่ใครๆเขาจะทำได้นะคะคือลูกเราทำได้เราภูมิใจมาก นะทุกคนมันดีใจมากเลยจริงๆนะทุกคนคือแบบโห วันรับแม่จะไปเลยแม่จะไปนะเราพูดถึงสไตลิสต์อะต้องขอบคุณพี่บอลกับพี่มายมากเลยแล้วก็พี่ฤทธิ์พี่เพิร์นมากๆเลยที่แบบทำคือเสกเสกให้น้องแบบดูดีมากๆในงานของ Summer Sonic นะคะเวที Pacific นั่นเองนะก็ดีใจมากเลยก็ไม่รู้เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันจะเป็นอันใหม่หรือเป็นอันเก่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็น Premium Live in Tokyo นะเออก็ ใครรู้บอกกุ้งด้วยนะคะว่าเป็นเอ่อเวทีเดิมหรือเป็นยังไงนะคะก็กุ้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนคะดีใจมากเลยทุกคนเออแล้วก็จริงๆคือพอพอน้องไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยกุ้งก็ดีใจมากเลยที่แบบไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะไปอ่ะทุกคนคะแบบญี่ปุ่นเขาต้องมีการยอมรับต้องมีคนรู้จักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจะไปได้อะไรเงี้ยแล้วน้องๆเนี่ยก็ได้ไปถึงญี่ปุ่นเลยนะโหดีใจมากตั้งแต่ Movement House Japan แล้วอะแบบมันปริ่มมากแล้วตอนนี้ก็คือได้แบบเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่นู่นแล้วก็คือโหเก่งโคตรทุกคนพูดเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของเพนกวินทุกคนมากๆเลยนะที่แบบได้เห็นเมนตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านนี้จริงๆนะเออแล้วก็เป็นอะไรที่ประจักษ์มากเลยการแสดงของน้องๆก็คือสุดยอดเลยก็คือทางนักดนตรีนะคะแล้วก็ทางพี่บิวกิ้นเนี่ยก็แบบทำให้ดนตรีของไทยเนี่ยไปถึง international แล้วอ่ะทุกคนมันดีใจมากเลยนะก็คือแบบเป็นการเติบโตครั้งยิ่งใหญ่ของพีพีบิวกิ้นแล้วก็ของประเทศไทยเลยที่มีศิลปินเนี่ยทางไทยไปถึงญี่ปุ่นนะคะทุกคน อวยไม่ไหวเนาะอวยไม่ไหวอวยได้อีกนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเออแล้วก็ได้เห็นพีพีบิวกิ้นก็อัพรูปกันไปเปลือยบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากเลยคิดถึงสุดๆเลยนะคะก็เหมือนเมื่อกี้ได้เห็นที่เขามาอัพโหลดโออัพโหลดรูปอะไรอย่างงี้นะทางพีพีปีปีนะคะเขามาอัพโหลดรูปก็แบบชอบมากรูปแรกรูปสองรูปสามรูปสี่ไปสะดุดที่รูปที่ห้าที่แบบมีความอย่างเงี้ยค่ะ เออรูปที่ห้าค่ะอยากจะบอกว่าแบบเออแก เออซ่อนไว้รูปที่ห้ารูปคงรูปคู่อะไรอย่างงี้นะเออ <laughs> เก็บไว้ซ่อนไว้อะไรอย่างงี้เออแบบแอบแอบนิดนึงไม่ค่อยอยากโชว์หรอกนะแต่ก็แอบแอบโชว์นิดนึงอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะคะทุกคนคลั่งรักไม่ไหวเนาะตั้งแต่คลิปแรกจนถึงเอ่อทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ภูมิใจตัวเขาทั้งสองคนมากๆเลยนะ ก็ โอ้ยดีใจมากเลยที่น้องได้เติบโตถึงขั้นนี้แล้วนะคะ นี่เราติ่งใครอยู่คะเออ นี่เราติ่งใครอยู่คะเออประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเดือนกันยาเนี่ยรอติดตามพีพีเลยนะคะ จะมีการ comeback เกิดขึ้นนะคะ ก็รอติดตามเลยเนาะว่าเป็นเพลงแนวไหน แล้วสไตลิสต์จะเป็นแบบไหน กุ้งรู้อยู่แล้วว่าพี่บอลเนี่ยมาทำสไตลิสต์ให้ของพีพีเนี่ยมันต้องเลิศมันต้องปังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหนค่ะ เพราะว่าอย่างที่เอ่อเวทีแปซิฟิกของ Summer Sonic เนี่ยก็คือกรี๊ดแตกไปแล้วขึ้นเทรนด์ทวิตโลกไปแล้ว ก็ถือว่าเอาแรงไปต้านเขาค่ะ อืมนะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามน้องกันนะคะ แล้วก็วันรับน้องเนี่ยในวันที่สนามบินเนี่ยมันต้องแตกมันต้องแตนมันต้องไม่ไหวนะคะ ในวันรับก็ไปรับกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย